สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม ณขณะนี้ผมอยู่หน้าร้านขนมเค้กครับผมพิกัดตลาดนัดคุณนายครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ
เด็ดเลยหลายอย่างอยู่
อืมสวัสดีคุณพ่อค้าครับผม
ครับ
อันนี้เขาเรียกขนมเค้กใช่ไหม
ครับผม
โอเคเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวแนะนำผมหน่อยเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่า
จะเป็นเป็นรวมครับแล้วจะเป็นบลูเบอร์รี่
อืมขายขายยังไงขายยังไง
ยี่สิบทุกอย่างเลย
ยี่สิบทั้งร้านนะครับ
อ่าอันนี้จะเป็นชาเขียว อันนี้เป็นใบเตยฝอยทองครับผมอันนี้จะเป็นกาแฟครับ อันนี้ช็อกโกแลตชิพช็อกโกแลตโอริโอ อันนี้ก็จะเป็นรวมมิตรสตรอเบอรี่ครับ
อ่าฮะตัวนี้ครับผม
อันนี้จะเป็นอัลมอนด์ไส้สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
โอ้ยน่ารับประทานกันเลยทีเดียว
อ่าอันนี้จะเป็นโกโก้ช็อกโกแลต
ครับ
อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตราดช็อกชิพ
อ๋อ
ครับผมอันนี้ก็
โหนี่น่ารับประทานเลยอันนี้
อันนี้จะเป็นวานิลารวมครับ
โอ้โหสีน่ารับประทานกันเลยทีเดียว
หน้า อันนี้ก็จะเป็นเป็น Black Forest เป็นช็อกโกแลต
อ่ะฮะ
ครับผมอันนี้เป็นส้ม
เป็นส้มนะ
อ่าอันนี้จะสตรอเบอรี่อย่างเดียว
โอ้ยสตรอเบอรี่นะเด็กๆชอบนะแบบนี้นะ
อันนี้ก็ช็อกโกแลตอย่างเดียว
โอเคตัวนู้นฮะ
ก็จะเจออันนี้จะเป็นวานิลาเชอรี่ครับผม
อันสุดท้าย
อันนี้จะเป็นช็อกบอลครับผมช็อกโกแลตช็อกบอล
โอเค ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ากันมาเรื่อยๆกันเลยทีเดียวครับผม
เรียกกัน ส้ม ขอบคุณครับผม
คุณพ่อค้าขายตลาดนัดคุณนายวันไหนบ้างครับผม
มาเสาร์อาทิตย์พุธครับผม
เสาร์อาทิตย์พุธ
ครับผม
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่ผมจะมาประมาณสี่โมงครับผม
สี่โมง
มาถึงนี่ประมาณสี่โมง มาหาผมได้ตรงนี้ครับผม
อ๋อแล้วขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ขายถึงทุ่มครึ่งอ่ะครับสองทุ่มอ่ะตลาดวายครับผม
ทุ่มครึ่งนะ อ๋อทุ่มครึ่งสองทุ่มนะโอเค นี่นะครับ
มาวันนี้ นี่เนาะ นี่ครับอ๋อนี่สตรอเบอรี่อย่างเดียว ช็อกโกแลต
โอ้ยน่ารับทานกันเลยครับผม
อะไรเพิ่มอีกไหม
อะไรอีกว่าฟ้าง
ครับ
อ้าวหล่นใส่เค้กแล้ว
อืม โอเค เอ้าพี่น้อยครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างพี่น็อต
ก็เยอะแยะมากมายครับลูกค้าตอนนี้นะครับ
โอ้แน่นเลยนะโอเคเดี๋ยวไงไว้คุยกันนะครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับผมครับ
คุณลูกค้าครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการมาดูกัน ครับผม